สวัสดี FC ทุกท่านนะคะป้าแมวสวัสดียามเช้าค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแม่นะคะ ก็ขอสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพ่อพ่อทุกท่านด้วยค่ะป้าแมวสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วย F บอนสีน้องเมฆน้องฝนนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยนะคะป้าแมวก็เลยเช็คไม่ได้เลยว่าอะไรเหลือบ้างนะ แต่ว่าบางท่านอยากรู้วันนี้ป้าแมวก็จะตอบให้นะคะ เพราะว่า ต้องเช็คที่ท่านสั่งมาก่อนแล้วที่เหลือป้าแมวก็จะตอบให้นะคะ บอนสีน้องเมฆน้องฝนเนี่ยเวลาเขาโตไปอ่ะเขาจะสวยค่ะ FC เขาจะสวยถึงแม้ว่ามันจะเป็นจะเขียวอ่ะแต่ก็สวยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมบอนสีของป้าแมวนะคะ วันนี้ป้าแมวมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทจ้ะเหมากี่กระถางก็ได้นะคะ50 บาทจ้ะ FC นี่นะคะ เบอร์โทรของป้าแมวค่ะเบอร์โทรของป้าแมวอ่ะบางท่านโทรบอกป้าแมวฉันโทรเบอร์ล่างไม่ติดเลยนะคะ เบอร์ล่างคือ 0643193413 ค่ะ โทรศัพท์ป้าแมวมันมีปัญหาค่ะ อีกเครื่องหนึ่งค่ะ FC เพราะว่าไปตะกุยดินกับพระเขียวแล้วก็ ไม่รู้อะไรมันไปอัดในโทรศัพท์นะคะ วันนี้ป้าแมวก็ จะไปทำการให้เขา เช็คเครื่องให้แล้วก็ล้างเครื่องใหม่นะคะ FC นะเดี๋ยว FC วันนี้น่าจะโทรติดค่ะ น่าจะโทรติด ค่ะ ก่อนจะไปชม บอนที่สวยของป้าแมวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวป้าแมวขอให้ FC ชมเชยชมลูกไม้ของป้าแมวบ้างนะคะป้าแมวก็อยากอวดค่ะ FC มีอะไรก็โทรมาอวดป้าแมวบ้างนะคะ มันเป็นอะไรที่เราแบบ ชื่นชมแล้วมันปลื้มใจอะค่ะ FC เลี้ยงมาได้ขนาดนี้นะคือป้าแมวเป็นอะไรที่ปลื้มใจไม่รู้มันจะสวยไม่สวยก็ช่างคือมันเลี้ยงมาแล้วมันปลื้มใจค่ะ FC ปลื้มใจว่าเขาสวยนะเขาสวยค่ะ นะคะค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะ FC เป็นลูกไม้เนาะเนี่ยดูพื้นใบเขาสิคะพื้นใบเป็นแบบนี้เลยขี้เหร่นะคะ FC ที่ป้าแมวบอกเอาไปเถอะแบบขี้เหร่ขี้เหร่ก็สวยนะคะนี่นะเนี่ยขี้เหร่แบบนี้เลยนะคะนี่นะป้าแมวให้ดูนะขี้เหร่แล้วใบอันนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ป้าแมวให้ดูใบล่างๆก่อนเนี่ยค่ะใบจากใบนี้ใบแรกนะคะเขาจะต่อมาเขาจะเป็นใบที่สองเนี่ยยังไม่กัดสีเลยเห็นไหมคะ FC ไม่กัดสีนี่คือป้าแมวก็ ขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงนะคะแต่เราจะได้ดูของสวยเขานะคะนี่นะยังไม่กัดสีต่อมานี่ค่ะใบสีเขาเริ่มมาต้นนี้นะคะ ใบนี้คือใบนี่ค่ะ FC ดูสินี่พอเขาโผล่มา FC ดูสิคะเนี่ยมันสวย สวยมากค่ะนี่ก็หลอดใหม่ FC ดูหลอดใหม่ค่ะสิคะเนี่ยหลอดใหม่เห็นไหมคะมันสวยแบบนี้เลยค่ะแล้วแถมลูกไม้เนี่ยเขาให้ดอกเร็วนะคะ FC เนี่ยนะคะให้ดอกเร็ว นะคะนี่นะเดี๋ยวป้าแมวให้ดูแล้วต้นเนี้ย ต้นนี้เขามีลูกด้วยนะคะนี่ต้นนี้เขามีลูกด้วยเดี๋ยวป้าแมวจะแคะลูกออกไปขายให้นะคะ20 บาทค่ะป้าแมวไม่ขายแพงนะเดี๋ยวป้าแมวแคะลูกออกขายให้อันนี้ฝักเขาเริ่มแตกแล้วนะคะนี่นะเหมือนของป้าเขียวเมื่อวานเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้าแมวก็จะไปหาอะไรมาห่อหุ้มเขา ก็จะได้เมล็ดพันธุ์สวยๆได้ลูกไม้สวยๆไปแบ่งปันให้ FC อีกนะคะนี่นะคะและใกล้แตกแล้วค่ะนี่นะคะ ป้าแมวก็เอาดอกเขามาผสมกันจ้ะนี่นะคะ FC ต้นนี้ก็เป็นเพชรสุวรรณโชคค่ะนี่นะคะเพชรสุวรรณโชคด่างนะคะป้าแมวก็ได้แล้วค่ะนี่ได้อันนี้เขาแล้วนะคะนี่นะจ๊ะนี่นะคะเดี๋ยวก็รอฝักของเขาค่ะ สวยๆทุกฝักเลยค่ะ FC ที่ป้าแมวผสมนะคะนี่นะจ๊ะเนี่ย นี่นะคะเป็นอะไรที่แบบปลื้มใจค่ะจากใบแบบเขาไม่สวยเลยค่ะใบเขาไม่สวย ใบไม่สวยเลยป้าแมวก็เลี้ยงไว้นะคะ FC เลี้ยง ก็เลี้ยงดูเหมือนกันว่าเขาจะแตกต่างไปยังไงนะคะใบเขาเนาะ นี่นะคะเนี่ยป้าแมวก็ผสมแบบนี้เลยค่ะ FC ต้นนี้ป้าแมวให้ชื่อว่า ฟ้าสีทองนะคะนี่ตั้งชื่อเองนะคะฟ้าสีทองต้นนี้เขาจะใบยาวสวยมากนะคะต้นนี้เขามีหน่อออกมาแล้วนะคะ FC นี่นะคะมีหน่อออกมาแล้วเนาะนี่นะคะมีหน่อออกมาแล้วถ้า FC อยากได้หน่อก็เดี๋ยวป้าแมวจะแบ่งปันให้แต่ว่าต้องรอเก็บเมล็ดเขาก่อนนะคะตอนนี้คือขยับอะไรไม่ได้เลยนะคะนี่นะคะชื่อว่าฟ้าสีทองค่ะต้นนี้นะคะป้าแมว FC อาจจะได้เคยซื้อจากป้าเขียวไว้บ้างแล้วนะคะอันนี้ป้าเขียวขายไปในนามหนุมานเผากรุงลงกาลูกไม้นะคะนานแล้วนะนานแล้วถ้ายังไงก็ สวยแบบนี้ ก็ให้ชื่อเหมือนป้าแมวได้เลยนะคะฟ้าสีทองป้าเขียวขายไปให้ไม่กี่ท่านหรอกค่ะมีประมาณต้นหรือ2ต้นนะคะแบ่งไปเนาะ นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูต้นไม้ของป้าแมวค่ะ อีกนิดนึง FC บอกว่าป้าแมวทำไมมันเหมือนฮกหลงจังเลยอ่ะเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะคะ FC ต้นนี้นะคะต้นนี้นี่นะคะนี่ใบที่ว่า ตรงกลางเนี่ยเขาจะกินขอบใบหมดเลยนี่คือใบแก่เขาเห็นไหมคะ ไม่มีขาวเลยนี่นะคะต้นนี้คือพันท้ายนรสิงห์นะคะพันท้ายนรสิงห์ค่ะต้นนี้นะคะ ขอบใบจะเป็นชมพูหมดเลยนะคะไม่มีสีขาวเลยนะคะแต่กระดูกใบเขาจะเป็นขาวค่ะอันนี้คือใบแก่เขานะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบใหม่ค่ะ พันท้ายนรสิงห์ค่ะนี่นะคะ พันท้ายนรสิงห์ ให้ดูชัดๆนะคะนี่คือใบแก่ของเขาพันท้ายนรสิงห์นะคะนี่หลอดใหม่ออกมา นี่นะคะ FC เห็นไหมคะเดี๋ยวเขาตรงนี้เขาก็จะกัดอดหมดเลยนะคะไม่มีขาวนะคะจะกัดเป็นชมพูหมดเลยค่ะนี่คือ พันท้ายนรสิงห์จ้ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะคะ FC เนี่ยเป็นแม่พันธุ์อีกต้นหนึ่งเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้จากใบเขาเขียวแบบนี้นะคะเขียวปีเลยนี่นะคะเวลาเขากัดมาเห็นไหมคะนี่หลอดใหม่มาแล้วนะคะ FC เริ่มกัดมาแล้วจ้ะนี่เขาก็ให้ดอกแล้วนะคะให้ดอกแล้วค่ะอันนี้ป้าแมวก็มีลูกของต้นนี้นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะมีลูกของต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนี่นะคะเนี่ย FC นี่นะคะด้านนี้ป้าแมวขายให้20 บาทจ้ะ นี่นะคะกระถางละ20 บาทนะคะเป็นไม้แยกหน่อของต้นที่ป้าแมวให้ดูเมื่อกี้นี่นะคะ20 บาท นี่นะคะส่วนต้นนี้เป็นไม้ด่างเป็นลูกไม้ด่างนะคะ เป็นลูกไม้ด่างป้าแมวขายให้70 บาทค่ะ70 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะกระถางละ70 บาทจ้ะ ต้นนี้ก็เอา20 บาทนะคะเนี่ยมี2ต้นค่ะ FC เอาไปเลี้ยงนะคะเขาก็จะ เล่นมากกว่านี้นะคะลูกไม้ค่ะเขาจะสวยมากกว่านี้จ้ะนะคะไป20 บาทอ่ะ ค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะจ๊ะ ค่ะต้นนี้มาเป็นจอมทัพค่ะมีต้นเดียวเอาไป20 บาทเลยจ้ะจอมทัพ20 บาทนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อนนะ นี่เป็นชายชนนะคะเป็นชายชนอยู่ในกระถางเนี่ย5ต้นเลยนะคะชายชน5ต้นอันนี้เอาไปลุ้นป้ายแดงได้นะคะป้าแมวเอากระถางเนี้ย70 บาทนะคะมี5ต้นนะคะ ชายชนต้นนี้5ต้นเอาไปเลย70 บาทค่ะ แล้วก็มีเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวต้นนี้เอา20 บาทนะคะต้นนี้20 บาทค่ะ ต้นนี้มีไก่ตัวงามและอีกต้นหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร FC เอาไปลุ้นเอานะคะขอ30 บาทจ้ะ เพชรพันล้าน30 บาทนะคะ FC มี2กระถางค่ะ30 บาทเนาะแล้วเพชรพันล้านอีกต้นหนึ่งคู่กับสหเดชะก็30 บาทจ้ะ ต้นนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ด่างนะคะด่างแบบนี้เลยหลอดใหม่ก็มาด่างแล้วนะคะ ป้าแมวขายให้70 บาทจ้ะเทพเทวฤทธิ์70 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นตะเคียนทองนะคะตะเคียนทอง ตะเคียนทองไซส์ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะป้าแมวขายให้100 บาทจ้ะตะเคียนทองค่ะมีอยู่2กระถางนะคะตะเคียนทองค่ะ2กระถางค่ะกระถางละ100 บาทแล้วต้นนี้มาเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบแหลมทองอยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะไซส์แม่พันธุ์จ้ะ ขอ100 บาทเท่ากันจ้ะ100 บาท ต้นนี้ชื่อว่าทวิภพนะคะทวิภพมีกระถางเดียวค่ะเอา50 บาทจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่าเทพนาคาค่ะเทพนาคาขอ50 บาทจ้ะ ต้นนี้ชื่อว่าเดือนมีนาเดือนมีนาเขาจะเป็นบอนใบกลมแล้วก็เขาเวลาเขากัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ FC กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่100 บาทค่ะเดือนมีนาค่ะมีกระถางเดียว ส่วนเมืองใหม่ขาย2ต้นคู่เลยนะคะ2ต้นคู่เลยเอาไป70 บาทจ้ะนี่นะคะ70 บาท ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ในกระถางนี้มี5ต้นอยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ5ต้นนะคะตาละแม่กุสุมา5ต้นป้าแมวขอ150 บาทจ้ะเป็นฟอร์มกอนะคะ150 บาท มาด้านนี้เป็นทับทิมนะคะทับทิม อีกต้นนี้มันจะเหมือนผีเสื้อชมพูจังเลยนะคะ FC ถ้าป้าแมวพูดผิดก็ขออภัยนะคะขายให้ไปกระถางละ70 บาทนะคะในกระถางมีเป็นฟอร์มกอนะคะไม่ใช่มีต้นเดียวนะจ๊ะนี่นะคะมีทั้งหมดอยู่3กระถางค่ะกระถางละ70 บาทจ้ะ ค่ะต่อมาด้านนี้เป็นหูช้างด่างเหลืองค่ะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะหูช้างด่างเหลืองจ้ะ เอาไปกระถางละ70 บาทค่ะมี4กระถางนะคะหูช้างด่างเหลืองค่ะ กระถางละ70 บาทจ้ะ ส่วนบอนกระดาษด่างเอาไป50 บาทนะคะนี่หลอดใหม่มาด่างแล้วจ้ะ FC ด่างสวยๆแบบนี้เลย50 บาท ค่ะส่วนมากระถางต้นกระถางนี้มี3สายพันธุ์นะคะ3สายพันธุ์หนุมานอมพระพาชายชนแล้วก็บางพีค่ะ กระถางนี้ป้าแมวขอ100 บาทจ้ะได้ไป3สายพันธุ์นะคะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ค่ะอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะอยู่ในกระถาง10 นิ้วค่ะ นี่นะคะ เป็นสบายนางฟ้าสบายนางฟ้าสวยๆเลยนะคะใบนางฟ้าใบเขาจะแข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วปลายใบเขาก็จะออกมาเรียวยาวมากกว่านี้นะคะ นี่ยังไม่สุดนะคะ FC ค่ะ มีนี่นะคะ มีน้องๆไปด้วยนะคะ2ต้นแล้วนะคะ ได้2 ถึง 3ต้นแล้วนะ อันนี้มีหัวสร้างหัวใหญ่แล้วค่ะ FC เอาสามารถเอาไปแบ่งไปแยกจำนวนได้เลยนะคะ กระถางนี้มีอยู่กระถางเดียวค่ะ แม่พันธุ์ค่ะ300 บาทส่งให้ฟรีนะคะ300 บาทส่งให้ฟรีค่ะ แล้วก็มีสบายนางฟ้าต้นนี้ค่ะ70 บาทค่ะต้นนี้นะคะ70 บาทค่ะ โตไปก็สวยเหมือนแม่นะคะ ค่ะ ต้นนี้ อ้าวลืมชื่ออีกเลย เอาไปกระถางละ กระบี่ในร้อยค่ะ กระบี่ในร้อยนะคะ กระบี่ในร้อยจะมีในกระถางมี2ต้นหมดทุกกระถางนะคะ2ต้นมีหมดในกระถางมี2ต้นจ้าขอประทานโทษจ้า ในกระถางมี2ต้นจ้าเอาไปกระถางละ ถังเท่าไหร่ดีเนี่ยกระบี่ในร้อยเนี่ยโอ้โห2ต้น ด่างได้สวยเลยเอาไป70 บาทนะคะ กระถางละ70 บาทจ้า ถังละ70 บาทนะคะ มีทั้งหมดอยู่2กระถางจ้ากระบี่ในร้อยนะคะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะนี่เลยค่ะ เงาะถอดรูปจ้ะเงาะถอดรูป เขาจะเปลี่ยนจากใบที่เขาเขียวแบบนี้นะคะ หน้าเขาก็จะออกมาเป็นแดงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เงาะถอดรูปนะคะนี่นะเงาะถอดรูปนะคะ นี่ดูใบนี้ยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ ใบนี้ยังไม่เปลี่ยนสีจ้ะเริ่มเปลี่ยนสีมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเวลาใบแก่ลงเขาก็จะเป็นออกแดงแบบนี้นะคะ เงาะถอดรูปจะสวยมากค่ะ เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะคะ เอาไปกระถางละ50 บาทนะคะ กระถางละ50 บาทจ้ะเงาะถอดรูปนะคะ นี่นะจ๊ะ50 บาท ทุกกระถางค่ะมีมาอยู่6กระถางค่ะ เงาะถอดรูปนะคะ FC จ้ามาด้านนี้นะคะ บอนเนี่ยสวยๆมากเลยนะคะต้นนี้อยู่2ต้นแล้วนะคะ หมดแล้วเนาะ ชื่อว่าพระอิศวรนะคะ พระอิศวรเนี่ยเขาจะเป็นบอนป้ายออกเขียวแบบนี้นะคะ เป็นบอนป้ายออกเขียวแบบนี้นะคะ พระอิศวรนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ นี่ สวยค่ะนี่ สวยๆมี2กระถางนะคะ พระอิศวรป้าแมวขายให้กระถางละ100 บาทค่ะ100 บาทนะคะ ชายชนต้นนี้แดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แดงสวยๆแบบนี้เลย ได้ไป2กระถางนะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เอาไป200 บาทนะคะ กระถางนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะ200 บาทนะคะ นี่นะใส่แม่พันธุ์เลยนะคะ นี่นะคะนี่200 บาทจ้ะแล้วส่วนนี้นะคะ กระถางละ100 บาทจ้ะ กระถางละ100 บาทนะคะ ชายชนค่ะ จ้า FC กระถางนี้เป็นราศีพฤษภนะคะนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะราศีพฤษภจ้ะ ราศีพฤษภในกระถางนี้มี2ต้นนะคะราศีพฤษภนะคะนี่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะป้าแมวขายให้อยู่ที่200 บาทนะคะไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ200 บาทจ้ะราศีพฤษภค่ะไซส์แม่พันธุ์นะคะตัวนี้นะ200 บาทจ้ะ ค่ะอันนี้เป็นณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ FC นะคะหลอดใหม่มา ลองลุ้นหลอดใหม่แล้วค่ะเหมือนนี่นะคะเหมือนมาด่างนะคะต้องลุ้นหลอดใหม่นะจ๊ะนี่นะคะน่าจะด่างแล้วค่ะเพราะว่า ถ้าไม่ด่างเขาจะมีพื้นเขียวอยู่ข้างล่างนะคะต้นนี้ เอาไปณเมืองนนท์ต้นนี้โอ้โหสวยจังเลย ค่ะเอาไป100 บาทนะคะมีกระถางเดียวนะณเมืองนนท์จ้ะ100 บาทค่ะมีกระถางเดียวนะคะ100 บาทจ้ะ อันนี้เป็นกระบี่นายร้อยนะคะกระบี่นายร้อยที่ไม่ป้ายนะคะที่ไม่ป้ายเนาะขายให้30 บาทค่ะ30 บาทจ้ะกระบี่นายร้อยนะจ๊ะ30 บาทจ้ะ ส่วนต้นนี้ค่ะเรนูนครค่ะเรนูนคร เอาไป30 บาทเท่ากันนะคะมีต้นเดียวจ้ะ อันนี้เป็นบอนกาบ เทพอักษรานะคะเอาไป30 บาทจ้ะ นะคะบอนกาบเทพอักษรานะคะ30 บาทจ้ะ มีต้นเดียวค่ะ จ้ามีราชพฤกษ์นะคะนี่ราชพฤกษ์ FC ในกระถางนี้ มี2 ต้นนะคะราชพฤกษ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะราชพฤกษ์ค่ะ กระถางนี้2 ต้นนะคะ2 ต้นเอาไป70 บาทจ้ะราชพฤกษ์ค่ะมีอยู่2 ต้นนะคะในกระถางนี้นะจ๊ะ จ้าด้านนี้ค่ะสีกัญจนาเหลือต้นเดียวค่ะ FC เอาไป50 บาทนะคะสีกัญจนาเราโตมาเขาจะสีสวยมากนะคะไก่ราชาวดีนะคะไก่ราชาวดี50 บาทนะคะในกระถางมี2 ต้นจ้ะ50 บาทนะคะไก่ราชาวดีมีอยู่3 กระถางจ้ะ ส่วนมาต้นนี้ มัคควานนะคะมัคควานก็เอาไป50 บาทจ้ะมีอยู่กระถางเดียว สองกระถางนี้วิชุดานะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยวิชุดา วิชุดาก็เอาไป50 บาทค่ะมีอยู่2 กระถางจ้ะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นนางเลไลค่ะ นางเลไล50 บาทค่ะมีอยู่กระถางเดียวจ้ะนางเลไลนะคะมีอยู่กระถางเดียวค่ะ50 บาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะธาตุบางแก้ว ในกระถางนี้มี2 ต้นเป็นไม้ผ่าหัวนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วค่ะ ขอ90 บาทนะคะ90 บาทจ้ะ รวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะ ในกระถางนี้มี2 ต้นค่ะเอาไป90 บาทจ้ะ พันดาวมีอยู่1 ต้นจ้ะ50 บาทจ้ะพันดาว50 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ FC มีอาจารย์คงเหลืออยู่2 ต้นนะคะกระถางละ100 บาทค่ะอาจารย์คงนะคะอาจารย์คงจะเป็นบอนป้ายใบกลมนะคะสวยมากค่ะ กระถางละ100 บาทจ้ะค่ะต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะชื่อว่าบัวสวรรค์นะคะบัวสวรรค์นะคะนี่นะคะเขาจะกัดสีไปป้ายออกแบบนี้เลยนะคะบัวสวรรค์จ้ะวันนี้ป้าแมวมีต้นลูกมาแบ่งให้3 กระถางนะคะ ค่ะกระถางละ50 บาทนะจ๊ะบัวสวรรค์มีอยู่3 กระถางจ้ะ กระถางละ50 บาทค่ะบัวสวรรค์นะคะ ค่ะต้นนี้ ชื่อว่า เรืองพระนารายณ์เรืองพระนารายณ์เวลาเขากัดสีไปเขาจะสวยมากนะคะ FC นี่นะคะเรืองพระนารายณ์มีอยู่กระถางเดียวค่ะ100 บาทจ้ะ อสงไขยสวยๆแบบนี้เลยนะคะอสงไขยค่ะ อสงไขยต้นนี้เอาไป70 บาทจ้ะ พรหมพิมาน พรหมพิมานก็70 บาทจ้ะ รักเอยมีต้นเดียวนะคะรักเอยค่ะมีต้นเดียว ขอ70 บาทจ้ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้ FC เท่านี้นะคะก็ขอขอบคุณใจ FC นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสี88ทุกท่านเลยนะคะทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะค่ะ FC ค่ะบอนสีเนี่ยค่ะป้าแมวก็จะเลี้ยงเป็นลักษณะนี้ค่ะเลี้ยงนอกตู้อันไหนโตแล้วค่ะอันไหนที่ ยังไม่โตเราก็อบไว้ก่อนนะคะเนี่ยเขาก็จะได้ปุ๋ยที่ป้าแมวไปเก็บมาค่ะใบช้ำฉาที่ป้าแมวไปเก็บมานะคะเขาจะงามแบบนี้เลยค่ะ FC จากใบที่ไม่สวยนะคะ FC เดี๋ยวดูตรงนี้นะเนี่ยนะคะในนี้ป้าแมวรอเปลี่ยนดินทั้งหมดนะคะรอเปลี่ยนดินทั้งหมดเลยอันนี้รอเปลี่ยนดินเดี๋ยวดูอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะนี่นะคะนี่ป้าแมว ก็ปล่อยให้เขาลงหัวแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวป้าแมวเปลี่ยนดินทั้งหมดแล้วเขาก็ จะแบบจะได้อาหารที่ดีอะค่ะนะคะนี่คือเป็นใบไม้ที่เขาหมดสภาพแล้วนะคะแต่ป้าแมวก็ไม่ทิ้งนะคะก็เอานำไปตากแดดตากแดดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ไปคลุกกับที่ป้าแมวไปเก็บใบชำฉามานะคะนี่เขาก็จะเป็นสารอาหารซึ่งว่าเราก็ไม่ต้องไปหาดินมาเพิ่มแล้วเราก็เอาดินที่ของเราที่เหลือนี่แหละค่ะตากแดดให้มันพอหมาดๆสักหน่อยแล้วเราก็เอาไปเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะเห็นบอนสีสวยๆแล้วมานั่งชมหรือมานั่งจิบกาแฟ มานั่งกินขนมมองใบ หลายๆใบนะคะ FC ก็จะสวยสดงดงามนะคะบอนสีเนาะนี่นะคะป้าแมวจะเลี้ยงไว้เป็นแบบนี้เลยนะคะสวยมากค่ะถ้า FC ชอบ กระถางไหนฟอร์มกอไหนก็โทรหาป้าแมวได้นะคะป้าแมวยินดีแบ่งปันให้ค่ะ มีสวยๆทุกสายพันธุ์เลยนะคะ FC บางอันไม่สวยป้าแมวก็ ตัดใบให้สวยขึ้นนะคะแบบเขาล้มอ่ะถ้าเขาล้มไปแบบเขาสูงมากๆอ่ะอย่างต้นนี้ค่ะ FC เนี่ยนี่นะคะป้าแมวก็ตัดใบให้เขาขึ้นมาใหม่นะคะคือเขาเบียดกันมากไปแล้วใบไม่สวยแบบนี้นะคะเนี่ย เด็ดให้ดูเลยนะคะเด็ดทิ้งไปเลยบางอันก็ก้านเขาก็จะเหนียวมาก นี่นะคะนี่ก้านนี้เหนียวมากเลยนะคะปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวกรรไกรมาตัด นี่นะจ๊ะจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ FC อันนี้ป้าแมวรอตัดใบเลี้ยงใหม่ นะคะเนี่ย ค่ะวันนี้ก็ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าแมวนะคะ FC สวัสดีค่ะ